ในเรื่องของการตรวจเอกสารก่อนที่จะนำเสนอในสภาเป็นอำนาจหน้าที่ของประธานรัฐสภาไม่เกี่ยวกับรัฐบาลนะครับอันนี้ทำความเข้าใจให้ถูกต้อง ประเด็นที่สองเนี่ยไม่อยากให้ใช้ แท็กติกกันแบบนี้นะครับเมื่อรูปถูกแบนแล้วก็เอามาโชว์เพื่อให้ช่างภาพเนี่ยได้ถ่ายรูปเนี่ยมันตลกนะครับสำหรับผมนะครับอย่างไรก็ตามในรูปเมื่อสักครู่ผมยังเห็นเลยนะครับท่านตัดต่อเอาหน้านายกไปใส่ในรูปอื่นซึ่งเป็นการเอารูปบุคคลอื่นไปตัดต่ออันนั้นเป็นการไม่สมควรอย่างยิ่งนะครับก็ฝากให้ช่วยพิจารณานะครับส่วนการอภิปรายน่าจะเริ่มได้แล้วครับเราจะได้ไม่ต้อง <coughs> เลิกกันดึกเกินไป ครับ
ครับเพื่อความชัดเจนนะครับรูปของคณะรัฐมนตรีเนี่ยสามารถนำขึ้นสไลด์ได้ นะครับแต่ต้องถ้าลักษณะของการเอามาตัดต่อแล้วทำให้ มีการไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาแล้วทำให้เป็นลักษณะของการ ขออภัยนะครับผมดูผมก็รู้สึกว่ามันไม่สุภาพ นะครับผมคิดว่าตรงนี้สามารถที่จะเจ้าหน้าที่สามารถที่จะแก้ไขแล้วก็ ขอเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ครับคุณรัชนกพร้อมอภิปรายไหมครับ
ขออีก 1นาทีได้ไหมคะท่านประธาน ดิฉันก็นะคะยังยืนยันว่าดิฉันไม่ได้เอามาใส่เนี่ยก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะเสียดสีหรือว่าอะไรดิฉันก็คงจะที่จะต้อง ขอโพสต์ในโซเชียลมีเดียนะคะเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้ตัดสินว่ามันเป็นรูปที่ควรที่จะผิดข้อบังคับหรือไม่แล้วก็ดิฉันอาจจะต้องขอปรึกษากับท่านประธานค่ะว่า ข้อบังคับการประชุมเนี่ยอย่างเช่นรูปแบบนี้เนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะคะว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยหรือว่าท่านรัฐมนตรีที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นบุคคลสาธารณะนะคะแล้วก็รูปของท่านรัฐมนตรีเนี่ย ท่านนายกเนี่ยดิฉันก็เอามาจากโซเชียลมีเดียนะคะ
ครับคุณรัชนกผมวินิจฉัยแล้วครับ
แล้วก็
ก็การตัดสินของกรรมการอาจจะไม่ถูกใจท่านนะครับแต่ว่าคิดว่าถ้าเรายอมรับกติการ่วมกันเราก็อภิปรายต่อได้นะครับ ครับขอเชิญคุณรัชนกอภิปรายเลยครับ
ท่านประธานที่เคารพคะดิฉันรักชนกศรีนอกผู้แท